บักหล่า นั่งถ่าผู้ใดน้อ ฝนสิมาแล้วลูก หือ พู้นน่ะ โธ่ เก็บหางอย่างดี ลูกข้อย ป๊าด เขาบ่มาบ่ลูก ผู้สาวบ่มาติ หือ อื้อหือ ลูกชายข้อยพู้นน่ะ ป๊าด แน่แน่สิไปไสลูก สิไปไสลูก หือ สิไปไส เว้าแม่ฟังเบิ่ง สิไปไสครับผม หือ บักหล่าสิไปไสน้อ หือ ป๊าด พู้นน่ะ แน่ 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 ลงมานอนทางลุ่มซะบ่ลูก หือ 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 โอ้ พู้น ผู้สาวบ่มา บักหล่ากูเป็นแนวนี้เด้ย คิดฮอดอย่างแรง คิดฮอดคำแพงแม่นบ่บักหล่า หือ แน่ ไอ้กระโตกเอิ้นอีกแล้ว บักหล่าก็ว่าแต่รำคาญ รำคาญ รำคาญหลายแล้ว โตก เซาคาน ว่าติล่ะ หือ กระโตกเอ้ย เซาคาน น่ะ โอ้ย บักหล่าคำแพงข้อยนี่แม่ หือ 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 โอ้ คำแพงแพงข้อย คำแพงแพงข้อยเอ้ย บักหล่า อืม จั่งใดลูกคำแพง คำแพงแพงของแม่ หือ คำแพงแพง <laughs> ซูนแหน่ ซูนนิดซูนหน่อยก็บ่ได้ พู้นน่ะ ฟินไปแล้ว หือ